นิทานเรื่องการผจญภัยของพระอาทิตย์น้อยกับเพื่อนในป่าเวท พระอาทิตย์น้อยชื่อแสงตะวันอยู่บนท้องฟ้าที่สดใส วันหนึ่งเขาเกิดอยากออกไปผจญภัยในป่าเวท ที่เต็มไปด้วยสีสันและเสียงหัวเราะ แสงตะวันบอกกับเมฆว่าเขาจะไปสำรวจโลกใบนี้ให้กว้างขวางขึ้น เมื่อแสงตะวันลงไปในป่า เขาได้พบกับนกพูดได้ชื่อฟ้าใสที่มีขนสวยงามสีฟ้า ฟ้าใสตื่นเต้นมากที่ได้เห็นพระอาทิตย์น้อย และเสนอให้แสงตะวันไปสำรวจป่าไปด้วยกัน ทั้งคู่เดินไปจนเจอต้นไม้ยักษ์ชื่อใหญ่ยักษ์ที่สามารถพูดได้ เขาเล่าเรื่องราวในป่าและชวนแสงตะวันและฟ้าใสให้ไปร่วมสนุกในงานเลี้ยงสัตว์ป่า ในงานเลี้ยงนั้นมีสัตว์มากมายทั้งกระต่าย เต่าและช้างทุกคนต่างพากันเต้นรำและร้องเพลง แสงตะวันรู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นเพื่อนใหม่และการเฉลิมฉลองที่ไม่เหมือนใคร แต่ทว่ามีความไม่สงบเมื่อฝนตกลงมาทำให้สัตว์หลายตัวกลัวและวิ่งหนี แสงตะวันจึงช่วยเหลือทุกคน โดยใช้แสงของเขาขับไล่ฝนและสร้างรุ้งให้ทุกคนเห็น เมื่อฝนหยุดแสงตะวันเห็นว่าแต่ละสัตว์มีสีสันที่แตกต่างกัน ทุกตัวมีความสวยงามในแบบของตัวเอง เขาเริ่มเข้าใจว่าความแตกต่างทำให้โลกนี้มีมนต์ขลัง แสงตะวันและฟ้าใสทำให้สัตว์ทุกตัวร่วมกันสร้างงานศิลปะ ผสมผสานสีสันที่แตกต่างเป็นภาพวาดใหญ่ที่สวยงาม ทุกคนต่างมีความสุขและรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นตัวเอง งานศิลปะเสร็จสมบูรณ์ ทุกคนได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการเคารพในความแตกต่าง และวันเวลาที่ใช้ร่วมกันทำให้มิตรภาพแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในวันสุดท้าย แสงตะวันและฟ้าใสต้องกลับไปยังท้องฟ้า แต่พวกเขาก็ไม่ลืมที่จะรักษาความสัมพันธ์ และบอกกับเพื่อนๆว่าจะกลับมาเยี่ยมอีกแน่นอน แสงตะวันกลับขึ้นไปบนท้องฟ้า พร้อมกับความหวังและความทรงจำที่งดงาม และรู้ว่า เพื่อนใหม่ในป่าเวทนั้นจะอยู่ในใจเขาตลอดไป และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ การเคารพในความแตกต่างทำให้เรากลายเป็นเพื่อนที่ดี
นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้าช้างน้อยชื่อแก้ว ในป่าใหญ่มีช้างน้อยชื่อแก้วที่ชอบเล่นน้ำในคลองใสมองเห็นเพื่อนสัตว์ทุกตัวมีความสุขก็ยิ้มได้ แต่ในใจนึกอยากทำสิ่งดีๆให้เพื่อนๆเห็น วันหนึ่งช้างน้อยเห็นนกน้อยชื่อฟ้าเส้นน้ำหนักในรังที่อยู่สูงบนต้นไม้ จึงคิดว่าจะช่วยเพื่อนอย่างไรดี ถึงจะทำให้นกฟ้าบินได้อย่างสบาย แก้วคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไรดี จึงเดินเข้าไปหาเต่าชราชื่อปู่เต่าที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ฟังคำแนะนำจากปู่เต่าได้ความรู้มากมาย ปู่เต่าแนะนำว่าให้นำกิ่งไม้ยาวมาวางไว้ที่ต้นไม้ เอาไว้ให้ฟ้าบินมาลงได้ง่ายๆแก้วได้ยินก็ตื่นเต้น รีบไปหากิ่งไม้มาวางทันที เมื่อแก้ววางกิ่งไม้เรียบร้อย ฟ้านกน้อยก็บินลงมาอย่างดีใจ ขอบใจแก้วที่ช่วยให้กลับบ้านได้เร็วไว ทั้งสองเล่นสนุกกันในคลองอย่างมีความสุข หลังจากเล่นสนุกแล้วฟ้าได้รู้ว่าแก้วชอบช่วยเหลือเพื่อน จึงพูดว่าจะทำให้แก้วมีเพื่อนมากมาย และสนุกไปด้วยกัน นกฟ้าได้ชวนแก้วไปหาสัตว์อื่นๆในป่าแก้วก็ช่วยนำทางให้เพื่อนใหม่ๆมาพบกันอย่างสนุกสนาน และมีเสียงหัวเราะดังก้อง จากนั้นทุกคนช่วยกันทำเกมสนุกๆเล่นกันในคลอง พร้อมเสียงหัวเราะและการเล่นน้ำตลอดวัน เป็นวันที่สดใสสำหรับทุกคนในป่า เมื่อพระอาทิตย์ตกดินทุกคนต่างรู้สึกอบอุ่นและมีความสุข แก้วได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือกันเป็นเรื่องที่ดี และทำให้มีเพื่อนมากมาย ทุกคนโบกมือให้กันด้วยความรักแก้วยิ้มกว้างเพราะรู้ว่าการช่วยเหลือเพื่อนทำให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปอีก นับจากนั้นมาแก้วก็เป็นช้างน้อยที่มีเพื่อนมากมาย สอนให้รู้ว่าการช่วยเหลือกันนั้นดีอย่างไร และทำให้ใจหยอบอุ่นเสมอ และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ การช่วยเหลือผู้อื่นทำให้โลกนี้สดใสขึ้น
นิทานเรื่อง The Star Painter Journey ลิล่าเป็นเด็กหญิงที่มีความฝันอยากเป็นจิตรกร แต่ไม่มีสีในการวาดภาพ วันหนึ่ง เธอพบกับดาวดวงหนึ่งที่ส่องแสง สดใส และพูดว่า เธอสามารถใช้แสงดาวในการวาดภาพได้ ลิล่าตื่นเต้นมาก และเริ่มต้นการเดินทางใหม่ ลิล่าและดาวดวงนั้นออกเดินทางไปยังเมืองที่มีความมืดมิด เธอเห็นผู้คนที่เศร้าใจ เพราะไม่มีสีสันในชีวิต ลิล่าตัดสินใจใช้แสงดาววาดภาพบนผนังเมือง เพื่อทำให้ทุกคนมีความสุข ในระหว่างการทำงานลิล่าพบว่ามีบางคนไม่เชื่อว่าสีสันจะช่วยอะไรได้ พวกเขาบอกว่าไม่เห็นผลอะไร เธอรู้สึกเศร้าใจ แต่ดาวดวงนั้นบอกให้เธอมีความกล้าและเชื่อในความสามารถของตัวเอง ลิล่าตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้ เธอเริ่มวาดภาพที่แสดงถึงความหวังและความฝันของผู้คนในเมือง จนวันหนึ่ง ผู้คนเริ่มให้ความสนใจและร่วมมือกันในการสร้างสรรค์สีสันใหม่ๆ เมืองเริ่มมีสีสันและความสุขกลับคืนมา ลิล่ารู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้ เธอเริ่มสอนให้เด็กๆวาดภาพเพื่อแสดงความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง ลิล่ารู้ว่าความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่เพียงแค่การวาดภาพ แต่ยังสามารถช่วยให้ผู้คนเชื่อในความหวังและความฝันของกันและกัน เธอจึงตั้งใจที่จะเดินทางต่อไปเพื่อสร้างสรรค์ในที่อื่นๆ ในระหว่างการเดินทางลิล่าได้พบกับวัตถุมีชีวิตที่ชื่อว่า ปากกาเวท ที่ช่วยเธอในการวาดภาพที่สวยงามยิ่งขึ้น ปากกาเชื่อว่าทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์ในตัวเอง ปากกาเวทช่วยลิล่าในการวาดภาพที่มีชีวิตชีวา และช่วยให้เธอปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ในตัวเอง เธอเริ่มเข้าใจว่าความคิดสร้างสรรค์สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ลิล่ารู้สึกว่าเธอไม่เพียงแค่สร้างศิลปะ แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้คน เมื่อเธอกลับไปที่เมือง เธอได้นำผลผลิตจากการเดินทางมาช่วยคนให้เชื่อมั่นในตัวเอง ในที่สุดเมืองที่เคยมืดมิดกลับมามีชีวิตชีวา ผู้คนต่างขอบคุณลิล่าและดาวดวงนั้นที่ทำให้พวกเขาเห็นความงามในตัวเองและในโลกใบนี้ ลิล่ารู้ว่าความคิดสร้างสรรค์ทำให้โลกเปล่งประกาย และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความคิดสร้างสรรค์ทำให้โลกมีสีสันและความสุข